สวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ อยากอ่านเรื่องผี ค่ำคืนนี้ผมจะหยิบยกเรื่องราวนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันกับ เรื่อง สยองสองยาม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันได้เลยครับ
ก่อนจะเข้าเรื่องผมขอให้ทำความเข้าใจตรงกันเสียก่อนว่า เรื่องเล่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ช่วงที่ผมเพิ่งเข้ามาในกรุงเทพได้ไม่นานนัก เมื่อไม่กี่คืนมานี้ผมเพิ่งฝันเห็นแก แกคงอยากให้ผมเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นๆได้รับรู้บ้างหรือแกอาจจะรู้ก็ได้ว่าหลานชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนดื่มของแกในสมัยนั้นกำลังรวบรวมเรื่องพรรค์นี้ ลุงถวัลย์หรือที่พวกผมมักเรียกแกว่าลุงหวัน แกมักพูดพร่ำอะไรต่อมิอะไรไปเรื่อยเป็นปกติแต่เมื่ออยู่ในวงเหล้าแกจะนิ่งขรึม แต่ก็ไม่วายชอบเล่าเรื่องเก่าๆของแกให้พวกเราฟังโดยเฉพาะเรื่องผี เรื่องเก่าลายครามอันสุดแสนจะคลาสสิกของแก ผมเคยฟังแกเล่ามาก็หลายเรื่อง ทั้งเรื่องตั้งแต่แกหนุ่มๆแกบอกว่าแกมีสัมผัสที่หก เสียงหัวเราะมักตามมาทุกครั้งที่แกบอกอย่างนั้นไม่มีใครเชื่อ แต่เรื่องผีๆสางๆที่แกเล่านั้นต่างสะกดใจคนฟังชนิดที่ถอนตัวไม่ขึ้นเลยทีเดียว อาจด้วยท่าทางที่เหมือนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง คำพูดและน้ำเสียงสั่นเครืออันสะกดทุกคนให้เงียบฟังอย่างตั้งใจ พวกเราหลายคนต่างก็คิดว่าแกเป็นคนขี้โม้โป้ปดไปตามประสาตาแก่ขี้เมาทั่วไป แต่แล้วไม่กี่วันก่อนหลังจากที่แกเล่าเรื่องผีเรื่องล่าสุดที่แกเจอให้พวกเราฟังแกก็ลาจากพวกเราไปอย่างไม่กลับ ไปในที่ที่เราตามไปดื่มเหล้ากับแกไม่ได้ พวกเราไม่รู้ว่าแกได้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรกรู้เพียงว่าแกไม่น่าโดนรถชนที่หน้าโรงเรียนแห่งนั้นเลย แกจากพวกเราไปโดยการวิ่งถลาเข้าไปให้รถชนเสียดื้อๆทั้งๆที่ปกติแกก็จะข้ามสะพานลอยแท้ๆทว่าก่อนหน้านั้นไม่กี่สัปดาห์แกเล่าเรื่องน่าขนลุกให้พวกเราฟัง มันเป็นเรื่องสยองที่พวกผมนึกแล้วยังขนหัวลุกซู่ทุกครั้ง ย้อนกลับไปราว10 กว่าปีที่แล้ว ลุงหวันแกเป็นยามเก่าแก่ที่โรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่งบนถนนสุขุมวิท โรงเรียนนี้ค่อนข้างเก่าเพราะอยู่มาร่วมครึ่งศตวรรษ อดีตเป็นเพียงโรงเรียนมัธยมแต่ต่อมามีการต่อเติมสร้างตึกสูง เพื่อทำเป็นโรงเรียนบริหารธุรกิจ จากโรงเรียนที่มีสนามเด็กเล่นเอาไว้ให้เด็กๆได้เพลิดเพลินก็มีการปิดกั้นอาณาเขตเพื่อเปลี่ยนบริเวณนั้นให้กลายเป็นตึกสูง ไม่นานเท่าใดนักตึกสูงก็ผุดขึ้นมาแทนสนามหญ้าและสนามเด็กเล่นจากพื้นดินเปลี่ยนเป็นคอนกรีต อาจเป็นเพราะการเร่งรีบในการสร้างตึกสูงนี้ มีการปิดข่าวกันว่าผู้ใช้แรงงานคนหนึ่งได้พลัดตกจากปล่องบนตึกสูง ปล่องที่ว่านั้นถูกเตรียมไว้เป็นทางเดินลิฟต์หลักของตึก ตึกนี้มีลิฟต์2ตัวซึ่งติดกันเอาไว้คอยรับส่งนักเรียนครูพนักงานทำความสะอาดพนักงานรักษาความปลอดภัย หรือใครก็ตามที่ต้องการขึ้นไปบนตึกแห่งนี้ ข่าวกรรมกรตกลงมาตายนั้นเป็นเรื่องปิดเงียบมีก็แต่คนงานด้วยกันรปภ.หรือยามที่อยู่ช่วงนั้น อาจารย์บางคนและผู้อำนวยการของโรงเรียนเท่านั้นที่ทราบ ตึกเปิดขึ้นพร้อมกับนักเรียนบริหารธุรกิจรุ่นที่ 4 ได้อพยพย้ายจากตึกเรียนชั่วคราวมาเป็นที่นี่ ตึกแห่งนี้นักเรียนรุ่นแรกนั้นกลายเป็นนักเรียนชั้นปวส.พอดิบพอดีกับตอนตึกสร้างเสร็จและเปิดใช้ ลุงหวันแกเป็นยามที่โรงเรียนแห่งนี้มายาวนาน จากเดิมที่แกต้องเฝ้าอาคารเรียนไม่กี่หลังก็ต้องเพิ่มตึกใหม่เอี่ยมหลังนี้ในอนาคตอีกแห่ง ตึกนี้มีความสูงถึง 9 ชั้น แต่ถ้ารวมดาดฟ้าด้วยก็เป็น 10 ชั้นพอดิบพอดี หลายท่านคงพอเดากันได้ใช่ไหมครับว่าผีในตึกที่ว่าคงจะเป็นผีคนงานที่ตกปล่องคนนั้น จะว่าไปมันก็ถูกเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น เพราะถึงคนงานคนนั้นตกปล่องตรงช่องลิฟต์ตายก็จริง แต่ก็ไม่เคยมีใครเห็นวิญญาณของเขามาป้วนเปี้ยน หรือหลอกหลอนผู้คนแต่อย่างใดหนำซ้ำแทบจะไม่มีคนรู้เรื่องรู้ราวที่ว่านอกจากลุงหวัน ลุงหวันแกมักจะปิดตึกตอน5 ทุ่มเศษจนเกือบเที่ยงคืน เพราะเหตุใดน่ะเหรอครับ ก็เพราะต้องรอนักเรียนที่เรียนภาคค่ำเสร็จสิ้นกลับบ้านกลับช่องจนหมดเสียก่อน และเมื่อแม่บ้านทำความสะอาดรอบสุดท้ายเสร็จ ก็เป็นคิวของลุงหวันที่แกต้องขึ้นไปตรวจเช็คสิ่งผิดปกติทีละชั้น ก่อนจะทำการปิดประตูทางเข้าตึก ซึ่งเป็นประตูบานพับเหล็กประดุจประตูหน้าร้านขายเสื้อผ้าตามห้างสรรพสินค้าอย่างเช่นทุกครั้ง ลุงหวันมักจะขึ้นไปชั้นที่สูงที่สุดก่อนแล้ว ค่อยเดินลงบันไดทีละชั้นเพื่อลงมาตรวจชั้นต่อมา ตึกแห่งนี้จะมีลักษณะเป็นรูปทรงตัวอักษรภาษาอังกฤษคือตัว L ด้านหนึ่งจะเป็นทางที่มีบันไดเพียงอย่างเดียวและอีกด้านหนึ่งเป็นทางขึ้นหลัก อันจะมีลิฟต์โดยสาร2ตัวและด้านหลังเป็นบันไดหนีไฟ ทางเดินจะมีลักษณะเป็นระเบียงกว้างตัดผ่านหน้าห้องต่างๆจนทะลุไปอีกฟาก เสียงฝีเท้าก้าวย่างอย่างช้าๆของชายวัยค่อนคน กระเดียดไปทางชราเสียมากหน่อย หัวที่แทบจะเรียกได้ว่ามันวาวเพราะมีผมอยู่ค่อนหัว บางเป็นปอยปกปิดเพียงรอบข้างเสมือนเกาะแก่งกลางมหาสมุทร หรือที่หลายคนเรียกว่าหัวล้านแบบพญาแร้งนั่นแหละ ลุงหวันก้าวย่างเอื่อยอ่อนเพราะเมื่อหัวค่ำแกเพิ่งซัดยาดมไป2 เป๊ก ความมึนเมาก่อให้เกิดอาการล้านิดๆที่ชั้น9ลุงหวันเพียงขึ้นไปเพื่อเอาไฟฉายส่องดูหน้าห้องเท่านั้นว่ามีประตูห้องใดเปิดอ้าซ่าหรือเปล่า เมื่อไม่มีอะไรผิดปกติแกจึงเดินลงมาทางบันไดอีกฟากหนึ่งของตึกซึ่งอยู่คนละฝั่งกับลิฟต์ ส่วนชั้น8แกเดินไล่ไปตามห้องเรียนย้อนสวนทางกับที่แกเดินมาข้างบน ขณะที่แกมาถึงอีกมุมหนึ่งของตึกอันเป็นที่ที่มีลิฟต์ขนส่งตั้งอยู่ แกเดินลงมาทางบันไดหลังลิฟต์และก็ย้อนกลับไปลงทางบันไดอีกฟาก ลุงหวันทำอย่างนี้ผ่านชั้น 765 และชั้น 4 แกก็เดินลงมาทางบันไดหลังลิฟต์ เสียงบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อแกเดินลงมาที่ชั้นนี้ เสียงลิฟต์ดังขึ้นเหมือนว่ามีคนกดและเพิ่งเข้าไปก่อนหน้าที่แกจะเดินมาถึงเดียวๆ เมื่อเพ่งไปที่ตัวเลขหน้าลิฟต์ลิฟต์1ใน2นั้นไปหยุดอยู่ที่ชั้น 9 แกได้แต่ข่มใจแล้วกดลิฟต์อีกตัวเพื่อไปดูที่ชั้น 9 ระหว่างที่อยู่ในลิฟต์ลุงหวันก็คิดถึงเรื่องที่มีคนงานตกลงไปตายขึ้นมา ใจแกเต้นตุบๆ หลังจากนั้นประตูลิฟต์ก็เปิดขึ้น ลุงหวันกวาดสายตาไปรอบๆก่อนจะเดินออกไปทางระเบียง แกส่องไฟฉายคู่ใจปราดหนึ่งก่อนจะเห็นเงาใครสักคน แล้วแกก็ค่อยๆเดินไปยังเงาที่ว่า เงารางมืดดำนั้นเปิดประตูเข้าไปในห้องพักครู ลุงหวันจ้ำเท้าก้าวเร็วขึ้นและเอื้อมมือคว้าประตูเพื่อบิดลูกบิด ประตูล็อกจากด้านใน ลุงหวันล้วงหยิบกุญแจพวงใหญ่ออกจากกระเป๋าและยังไม่ทันได้ไขประตูก็ปลดล็อก ลุงหวันเข้าไปในห้องทั้งที่ไฟยังมืด แกรีบลนลานเปิดไฟจนสว่างไปทั่วห้อง ภายในห้องนั้นว่างเปล่าไม่มีแม้เงาใครสักคน สักพักเสียงชักโครกก็ดังขึ้นประตูห้องน้ำภายในห้องพักครูเปิดออก เอ้าครูเองหรอกหรือครับ ไอ้กระผมก็นึกว่าผี ลุงหวันพูดกับครูสาวอย่างโล่งอก แต่ทว่าครูสาวกลับไม่โต้ตอบได้แต่พยักหน้าหงึกงัก ไฟห้องน้ำเสียหรือครับลุงหวันถาม เธอไม่ตอบและเดินก้มหน้าสวนลุงหวันไปยังโต๊ะของเธอ ครูคงลืมของสินะครับรีบเก็บของสิครับจะได้ลงไปพร้อมกัน ผมเกือบจะปิดตึกอยู่แล้วเชียว ลุงหวันเดินออกไปรอด้านนอกร่วม15 นาทีครูสาวคนนั้นก็ยังไม่เดินออกมา ครูครับอีกนานไหมครับผมจะได้ไปตรวจที่อื่นก่อน ไม่มีเสียงตอบกลับ ด้วยฤทธิ์เหล้าทำให้ลุงหวันเริ่มกระสับกระส่ายเพราะปวดปัสสาวะ ครูครับผมขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับ พอดีมันจะราดซะแล้ว ไม่มีเสียงตอบ ลุงหวันแกคงทนไม่ไหวจริงๆแกรีบเดินเข้าห้องพักครูแล้วปรีเข้าห้องน้ำแต่สายตาของแกพลันกวาดมองไปรอบห้องก่อนจะเข้าห้องน้ำไม่มีครูสาวคนนั้นเสียแล้ว แต่ลุงหวันแกคิดว่าครูคนนั้นคงก้มเก็บของใต้โต๊ะของเธออยู่ เมื่อปลดทุกข์เสร็จลุงหวันจึงออกมาสำรวจรอบๆห้องไม่มีครูสาวคนนั้น อยู่จริงๆแต่บนโต๊ะของครูคนนั้นมีกุญแจพวงหนึ่ง ซึ่งดูคล้ายกับกุญแจบ้านวางเอาไว้หรือว่าเธอเดินออกไปช่วงที่เขาฉี่อยู่ ลุงหวันคิดแต่มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่กระนั้นก็เถอะ ทำไมเธอถึงไม่หยิบกุญแจพวงนี้ไปด้วยล่ะ เธอไม่ได้จะมาหยิบกุญแจที่ลืมเอาไว้หรอกเหรอ ลุงหวันรีบปิดไฟปิดประตูล็อกกลอนแล้วดิ่งไปที่ลิฟต์ แกรอลิฟต์อยู่พักหนึ่งทว่าลิฟต์ดันมาเสียอะไรตอนนั้นก็ไม่รู้ คือมันไม่ยอมขึ้นมารับแกแต่ดันมาจอดค้างเหมือนมีคนกดคาเอาไว้ที่ชั้น7แกจึงเดินลงทางบันไดหนีไฟเพื่อมาดูลิฟต์ที่ชั้น7แต่เมื่อเดินลงมาที่ชั้น8แกก็เจอครูสาวคนนั้นอีกครั้ง แต่เธอเดินดิ่งลงไปเรื่อยๆอย่างรวดเร็ว แกเรียกเท่าไหร่เธอก็ไม่ยอมหยุด เมื่อถึงชั้น7ลุงหวันก็เดินไปดูที่ลิฟต์ปรากฏว่าลิฟต์ไม่ได้จอดอยู่ที่นั่น มันขึ้นไปยังชั้น9อีกครั้ง คราวนี้ลุงหวันกดเรียกลิฟต์ตัวนั้นมายังชั้น7แต่ลิฟต์อีกตัวดันเปิดแทนทั้งๆที่แกจำได้ว่าแกปิดสวิตช์มันไปแล้ว เมื่อประตูลิฟต์อีกตัวหนึ่งเปิดแกมองเข้าไปในลิฟต์กลับเห็นเป็นโพรงปล่องของลิฟต์อันมีสายสลิงขึงอยู่ แกส่องไฟฉายและชะโงกหน้าออกไปดูและเมื่อกวาดแสงจากปากกระบอกไฟฉายไปทางด้านบน สิ่งที่แกไม่อยากจะเจอก็โผล่มาให้แกเห็นจนได้ ใบหน้าชายคนหนึ่งอาบไปด้วยเลือดพยายามไต่สลิงมาจากด้านบน เข้าใกล้ประตูลิฟต์ตัวที่เปิดอยู่เข้ามาเรื่อยๆ แกถลาถอยอย่างรวดเร็วและรีบวิ่งลงบันไดหนีไฟที่อยู่ใกล้ เมื่อลงมาถึงชั้นล่างแกก็เห็นครูสาวคนเดิมวิ่งสวนทางกับแกขึ้นไปข้างบนอีกรอบ เหมือนอย่างกับว่าลืมอะไรไว้บางอย่าง เมื่อสวนกับลุงหวันพยายามดึงมือและเรียกเธอไว้เพราะข้างบนมีผี ทว่ามือที่ลุงหวันไขว่คว้าไปนั้นกลับมีเพียงแต่ความว่างเปล่า เป็นอากาศที่จับต้องไม่ได้ ร่างครูสาวรีบวิ่งขึ้นไปโดยไม่หันมามองเขา ชัดแล้วบัดนี้ลุงหวันได้แต่กวยหน้าตั้งเพื่อรีบไปให้พ้นที่แห่งนั้น ในวันเดียวกันแกโดนผีหลอกถึงสองหน แกเล่าให้ฟังอีกว่าวันรุ่งขึ้นแกขอเปลี่ยนกะกับยามหนุ่มที่ประจำกะกลางวัน และก็รู้ข่าวจากปากยามคนนั้นว่าเมื่อเย็นวาน ตอนที่ลุงไปกงเหล้านั้นมีคนถูกรถชนตายไม่ไกลจากโรงเรียนมากนัก แถมยังเป็นครูที่นี่เสียด้วย และหลังจากนั้นไม่ถึงเดือนลุงหวันก็จากพวกเราไปอย่างไม่มีวันกลับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องโหลของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวความหลอนในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ